สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเชื่อมช่วง เชื่อมตรงช่วงนี้แล้ว แล้วกับ เพิ่มใต้วงแขน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อ พอเชื่อมเสร็จใช่ไหมคะ ตอนนี้อันนี้คือเราเชื่อมแล้ว จุดเริ่มต้นของเราที่เราเชื่อมไว้เนาะ ค่ะ แถวตัดถัดไปเนี่ยคือเราจะถักลงลำตัวแล้ว เราตรงนี้เราเป็น2หลักโซ่1 2หลักค่ะ เราก็โซ่3ก่อน โซ่3เสร็จแล้วก็ลงหลักให้เขาค่ะ ในหลักถัดไปนี้ แล้วก็โซ่1พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ลงในหลักถัดไป เนี่ยนะคะ ลง2หลักเหมือนเดิมค่ะ เหมือนแถวนี้เลย2หลัก โซ่1 2หลักค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่5ค่ะ ค่ะ X ลงไปในนี้ 1 2 3 4 5 X ลงไปค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ทำแบบนี้ทุกช่องเลยค่ะ เหมือนเดิม โซ่5ค่ะ แล้วก็ X ลงไปทุกช่อง ค่ะ เขาจะได้ทั้งหมด6ห่วง เขาจะเหลือ6ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5 6ค่ะ ตามด้วยโซ่5ค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลงในนี้เลย ขึ้นหลักให้เขาค่ะ เหมือนเดิม ลงหลัก2หลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็ลงหลักให้เขาอีก ฝั่งนี้อีก2หลัก จะได้แบบนี้ ค่ะ โซ่5ค่ะ X ลงไปในนี้ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนถักจะทำไปช้าๆนะคะ จะได้สำหรับมือใหม่จะได้ไม่งงอะค่ะ 1 2 3 4 5 6 ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ได้6ห่วง อันนี้เรามาถึงตรงนี้แหละ ตรงช่วงหน้าอกแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่5 1 2 3 4 5 ค่ะ ก็ลงหลักให้เขาค่ะ ตรงนี้2หลัก เนี่ยค่ะ ลงหลัก2หลัก แล้วก็โซ่1 โซ่1เสร็จแล้วก็ข้ามมานี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ลงหลักให้เขาอีก2หลัก เนี่ยค่ะ ทีนี้ลายก็จะเหมือนเดิมค่ะ โซ่5ค่ะ แล้วก็ลง X ลงไปในนี้ทุกหลักเลย เขาก็จะเหลือ6ห่วง 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวเราจะมาถึงใต้วงแขนแล้วนะคะ แล้วก็โซ่5เขาจะเป็นโซ่5ตลอดนะคะ อยู่ในห่วงหรือว่าตัวที่เชื่อมต่อเพื่อจะลงหลักอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นโซ่5ค่ะ อันนี้ขั้นด้วยโซ่1 เดี๋ยวเอาไป โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงในสับปะรดตัวนี้ทุกหลักเลย นี้เราจะมาถึงช่วงใต้วงแขนแล้วนะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม ลงหลักตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิม 2หลัก โซ่1ค่ะ แล้วเราก็ลงหลักฝั่งนี้อีก2หลัก นี่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เรามาใต้วงแขนแล้วนะคะ ใต้วงแขนเราก็โซ่5ก่อนค่ะ แล้วก็ X ลงไป เนี่ยค่ะ เขาก็จะเหมือนตรงช่วงนี้ ห่วงเนี้ยค่ะ เขาก็จะเหลือ6ห่วง ก็คือโซ่5เสร็จค่ะ แล้วก็ X ลงไปในห่วงที่เราทำขึ้นห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ X แล้วก็โซ่5 5 แล้วก็ X ลงไปในห่วงถัดไปค่ะ ค่ะ โซ่5อีกทีหนึ่ง แล้วก็ X ค่ะ ทุกห่วงเลย โซ่5ค่ะ X ลงไปในนี้ โซ่5อีกทีหนึ่ง แล้วก็ X ลงไปค่ะในห่วงถัดไป ที่เราทำห่วงไว้ทั้งหมด7ห่วงอะค่ะ เราจะ X โซ่5แล้วก็ X ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้เราได้แล้ว เห็นไหมคะ เราก็จะได้ทั้งหมด6ห่วง 1 2 3 4 5 6 เขาก็จะเหมือนเนี้ยค่ะ เหมือนลายตรงเนี้ย เนี่ย เหมือนช่วงนี้ เนี่ยค่ะ 6ห่วง นี่เขาก็โซ่5มาแล้วก็ x ลงในทุกห่วงอะค่ะ แล้วก็โซ่5พอถึง นี่แล้วเราก็5โซ่5เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ค่ะ ลงหลักให้เขาเหมือนเดิมเลย แล้วก็คั่นด้วยโซ่1ตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงหลักเหมือนเดิมให้เขา นี่ เราได้ตรงช่วงรักแร้มา1ข้างแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือโซ่5อันนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้เสร็จแล้วเห็นไหม ด้านนี้เสร็จแล้วก็ มาเชื่อมห่วง ไม่ใช่เชื่อมห่วงค่ะ มาตรงเชื่อมตรงเชือกรักแร้เนี่ยค่ะ ตรงใต้วงแขนเนี่ย ก็ ทำห่วงแบบนี้ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง เขาก็จะทำเหมือนกันนะคะ ทำลายเหมือนกันเลย อันนี้คือตามลายเลยนะคะ โซ่5ทั้งหมดจะได้ต้องได้6ห่วง 1 2 3 4 5 6 โอเค แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงหลักให้เขา ตรงนี้2หลัก คั่นด้วยโซ่1แล้วก็ลงหลักอีกค่ะ2หลักฝั่งนี้ โซ่5ค่ะ เรามาอีกสับปะรดอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6ค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงในนี้เลย ในหลัก2หลักนี้ ค่ะ อันนี้อยู่ตรงช่วงหน้าอกอีกฝั่ง อีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงหลัก2หลักในนี้ ค่ะ โซ่5ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่5 X ลงทุกช่อง ค่ะ เราจะใกล้จะถึงใต้วงแขนอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้โซ่5ค่ะ เราได้6 1 2 3 4 5 6 6ห่วงเสร็จแล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มาลงหลักนี้ ค่ะ โซ่1พันหัวเข็มค่ะ ลงหลักนี้เลย2หลัก ค่ะ แล้วก็โซ่5อันนี้สับปะรดลูกถัดไปแล้วนะคะ โซ่5ลงทุก X ทุกหลักเลยค่ะ ค่ะ เรามาถึง ใต้วงแขนฝั่งนี้แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่5ก่อน แล้วก็ X ลงไปค่ะ ไม่ใช่ X ค่ะ ขอโทษค่ะ ลงหลักตรงนี้ค่ะ ลงหลักตรงนี้เขาก่อน2หลักเหมือนเดิม 2หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ตามลายล่างเลยอะค่ะ โซ่1แล้วก็ลงหลักตรงนี้อีก1เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โซ่5ก่อนค่ะ ค่ะ เราถึงจะ X ลงไป เดี๋ยวเราจับให้มันดู โอเค ค่ะ โซ่5เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ X ลงไปในห่วงโซ่แรกนี้ค่ะ ที่เราทำห่วงโซ่ไว้ แล้วก็โซ่5 X ลงไปค่ะ 1 2 3 4 5 X ลงไปค่ะ 1 2 3 4 5 X ลงไปในห่วงถัดไปอะค่ะ 1 2 3 4 5 X ในห่วงถัดไปค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ทุกห่วงเลย เขาก็จะได้ทั้งหมด 6 ห่วงเหมือนกัน ลองเช็คอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เนี่ยเราจบงานแล้วนะคะ จบงานโดยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็แทงลงไปในห่วงโซ่ที่3ที่เราเริ่มต้นขึ้นนะคะ ตรงนี้ แทงลงไป แล้วก็ดึงลอดออกมาเลย เดี๋ยวคนถักจะให้ดู ภาพรวม อีกที อันนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยค่ะ ตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อหากันตรงใต้วงแขน อันนี้ตรงเป็นหน้าอก ตรงช่วงหน้าอกค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะถักวน ลงไป ด้านล่างเลยอะค่ะ